การใช้ AI ในชีวิตประจำวันในระบบสั่งงานด้วยเสียง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการใช้ AI ในชีวิตประจำวันนะคะ การใช้ AI ในชีวิตประจำวันนะคะ มีบทบาทสำคัญมากมายเลยค่ะ ในยุคปัจจุบันของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมายกตัวอย่างการใช้ AI ในระบบสั่งงานด้วยเสียงค่ะ ค่ะ ระบบสั่งงานด้วยเสียงนะคะ เป็นการอำนวยความสะดวกจากการใช้ AI ประยุกต์ที่ช่วยให้มนุษย์ทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกันค่ะ อีกทั้งยังช่วยให้ประหยัดเวลาในการจัดการสิ่งต่างๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสอบถามข้อมูลจาก Google ที่พร้อมตอบคำถามได้โดยไม่ต้องอาศัยการพิมพ์หลายขั้นตอนค่ะ ระบบสั่งงานด้วยเสียงของสมาร์ทโฟนนะคะ คือเทคโนโลยีที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการประมวลคำสั่งเสียงของผู้ใช้งาน เพื่อสั่งให้สมาร์ทโฟนทำงานต่างๆ ได้อย่างอัตโนมัติค่ะ โดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจอหรือปุ่มใดๆค่ะ เทคโนโลยีนะคะ กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา ในการใช้สมาร์ทโฟนให้สะดวกสบายและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะยกตัวอย่าง Siri นะคะ Siri เป็น Professional Assistant Application สำหรับ iOS ค่ะ โดยใช้ Voice Recognition System นะคะ มาทำการรับคำสั่งของมนุษย์ในภาษาพูดทั่วไปของภาษานั้นค่ะ และประมวลออกมาเป็นข้อความก่อนส่งไปให้ Siri และทำงานของ Siri เป็นจุดเปลี่ยนของระบบ search บนมือถือค่ะ เดี๋ยวเราไปใช้ Siri กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ยกตัวอย่างการใช้งาน Siri นะคะ หวัดดี Siri
คะ
ช่วยตั้งนาฬิกาปลุกให้ฉันหน่อยได้ไหม 2 ทุ่มตรง ช่วยเปิดเพลงใน YouTube ให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม หวัดดี Siri
คะ
ช่วยบอกสภาพอากาศตอนนี้ให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม
การใช้งานด้วยเสียงผ่านระบบ Google Assistant
ยกตัวอย่าง AI ที่ใช้ในชีวิตประจำวันให้ฉันหน่อย
ต่อไปนี้คือข้อมูลจาก Dynamic Intelligence Asia เดีย
ค้นหาวิจัยเกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหย
ยกตัวอย่างสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการท้องผูกให้หน่อยได้ไหม
สมุนไพรหลายชนิดสามารถช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้ค่ะ โดยมีทั้งสมุนไพรที่มีฤทธิ์ระบาย และสมุนไพรที่ช่วยเพิ่มกากใยตัวอย่างเช่น 1. มะขามแขก เซนนาสรรพคุณ เป็นยาระบายที่นิยมใช้กันมาก มีสารสำคัญคือเซโนไซด์ A และเซโนไซด์ B
สรุปการใช้ AI ในชีวิตประจำวัน
โดยสรุป เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต